ครับก็ตอนนี้ผมได้มาร่วมงานกับทางโมโนเป็นครั้งแรกเลยครับหลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปน่าจะเกือบสองปีเลยก็ได้มาร่วมงานกับทางโมโนเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นการคัมแบ็กครั้งแรกของผมมีสองเรื่องครับตอนนี้ที่ถ่ายทําแล้วก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วก็คือเรื่องเด็ดดวงจรที่เพิ่งปล่อยทีเซอร์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจะเปิดกล้องก็คือเรื่องงูคนทรงเจ้าครับ หนักคือตอนนี้ผมป่วยเลยอะ่ะเพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาคือบู๊หนักมากเจอทั้งฝุ่นก็เพียม2.5โลเคชันแต่ละที่นี่คือแบบโอ้โหหนักๆทั้งนั้นเลยใช่ทุ่มเทมากครับก็จริงๆตอนตอนแรกๆนะตอนแรกที่อ่านบทคิดว่าเฮ้ยคอมเมดี้คงแบบไม่ได้บู๊อะไรหนัก,น,กนะแต่พอมาถ่ายทําจริงโอ้โหคือพุ่มกับเขาก็เป็นคนละเอียดยนะด้ยครับก็ มีนังขึ้นสลิงมั่งเจอระเบิดทีแบบไม่ใช่สองลูกสามลูกมาแบบกับสิบลูกอย่างเงี้ยใช่ครัแบบก็ใช้ร่างกายค่อนข้างหนักพอสมควรเรื่องน,น,นี้เ,นเราจะคือเรื่องนี้มันจะยากยากอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าผมต้องเล่นแบบเหมือนคนที่บูไม่เป็นต้องต้องมีความเป็นลูเซอร์ไม่ได้ไม่ได้เป็นฮีโร่แบบพระเอกทั่วไปเรื่องนี้จะแบบเป็นรู้เซอร์มากเวลาเ,เจอเจอปืนอย่างเงี้ยวิ่งไปหลบหลังนางเอกเงี้ยคือมันจะค่อนข้างที่แบบ ตลกตลกหน่อยตัวเนี้ยใช่ก็ต้องเป็นคนเล่นแบบเหมือนบูไม่ค่อยจกงโอ้เยอะครับ <c oughs> คือไปกองทุกทุกสัปดาหนะ์น่ะได้ได้แผลกลับมาทุกครั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฟุกช้ำเ,ลเหล็กางซะมากกว่า <c oughs> ใชก่ก็โดนกันทั่วหน้าครับขึ้นสลิงเนี่ยก็โดนสลิงฟาดเขียวหมดเลย เออน่าจะยังไม่ที่สุดเพราะว่าถ้าถ้าบู๊นหนักที่สุดน่าจะเป็นเรื่องที่ไปเล่นแทนพี่ออกเพราะเรื่องนั้นมันมันถ่ายไปออนไปอย่างงี้ครับทุกอย่างมันก็เลยเร่งรัดไปหมด <c oughs> มันเรียกว่าเป็นคนมีวิชามากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ละครที่ผ่านมาที่ผมได้ได้เล่นก็มีส่วนหญ่ก็จะเป็นแอคชั่นด้วยครั <c oughs> แล้วก็มีทักษะตรงนี้มาพื้นฐานมาบ้าง กับทางโมโนยังไม่ได้เซ็นยังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของทางโมโนครับก็ตอนนี้ผมก็ยังเป็นนักแสดงอิสระอยู่ก็ยังสามารถร่วมงานได้กับทุกช่องอนเดิมอนนี้นอกจากที่ไหนคะเอ่อถ้าหลักๆตอนนี้ที่ถ่ายทําเลยนะครับก็จะมีกับทางโมโนนี่แหละแต่ว่าอย่างช่องอื่นก็เหมือนมีท่าทามาบ้างแต่ว่าออด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าทางไหนไวสุดผมก็ก็เริ่มก็เริ่มงานกับทางนั้นเลย โพสเรื่องในสตอรีเหรอครับล่าสุดใช่ไหม <c oughs> ไม่มีอะไรเลยคือมันเป็นเรื่องเรื่องงานวันนี้แหละเอาจริงเรื่องงานวันนี้คือผมอะเมื่อเมื่อคือนอะจริงๆผมต้องแอดมิดเพราะว่าไข้ผมขึ้น38องศาแต่ว่าอย่าเพิ่งตกใจผมไม่ได้เป็นโควิดผมไม่ได้เป็นโควิดนะ,ค,ะคือตรวจมาสามรอบแล้วคือเป็นไข้หวัดปกติแล้วเรารู้สึกแบบ ทำไมอ่ะทำไมคือมันทำไมมันจะต้องเจออะไรแบบนี้ตลอดเพราะจะมีงานใหญ่ปุ๊บก,ก็จะมีอะไรมาขัดเดี๋ยวก็ป่วยมั่งอย่างก่อนหน้านี้ก็ไปทํางานก็ไม่ได้รถยางแตกแล้วก็วันรุ่งขึ้นพอจะขี่มอไซค์ไปที่ทํางานไปกองถ่ายมอไซค์ก็แบตหมดก็คือชีวิตก็จะเจอแบบมันจะมีอะไรมาขัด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 ,ข,ด,ข,ด,ข,ดขัดตลอดมันก็เลยรู้สึกแบบทําไมวะก็เลยเสียใจ ครับก็ไมกก่ก็ยอมเราว่ามีไปดูบ้างยอมเราว่ามีไปดูบ้างเขาก็พูดคล้ายๆกันหมดเลยนะก็บอกประมาณว่าอ,อปีนี้มันเป็นปีที่เราจะต้องชดใช้กรรมคือก็ก็เดี๋ยวปีหน้ามันมันจะมีอะไรที่มันดีขึ้นเหมือนชีวิตจะเปลี่ยนคือผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรอกนะครับแต่ว่าเขาเข้าพูดใหม่ผมก็ เออมันก็คงจะจริงเพราะว่าปีนี้มันก็จะเจออะไรที่มันแบบแยแแ่ๆใช่ใช่แล้วก็เหมือนจนถึงจะเนี่ยจะสิ้นปีแล้วมันก็ยังมีอะไรมามาทำให้ผมแบบรู้สึกไม่ไม่สบายใจตลอดแล้วเขามแก้แก้เลยรก็ไม่นะครับก็แค่สวดมนตนะ์อะไรอย่างเงี้ยคือ <c oughs> ที่บ้านผมก็ผมก็อยู่บ้านผมก็สวดมนต์ก็ทําบุญอะไรปฏิติไปไม่ได้ถึงขั้นต้องโอ้ไป อาบน้ำมนต์ไปต้องไปทำบุญเ้าวัดอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดนัจะไม่สิคือถึงแม้จะมีเรื่องไม่ดีแต่ว่างานเราก็ไปได้สวยในปีนี้ใช่ใช่ส่วนใหญ่เรื่องเรื่องงานจะไปได้ค่อนข้างสวยแต่เรื่องสุขภาพแล้วก็ชีวิตเนี่ยมันจะมันมันมันจะมีอะไรแบบคอยสะดุดสะดุดตลอดผมก็ก็แปลกใจเหมือนกันที่มันทุกอย่างมันมาพร้อมกันหมดเลย อ่อถ้าพูดกันเรื่องตามตามความเชื่อนะเขาบอกว่าถ้าถ้าจะให้มันปังมันต้องมีอะไรมาแลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันก,ก็ต้องรอดูว่าจะปังหรือเปล่ารู้ว่ามีนักอื่เตรียมรอลรับสิ่งดีๆก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็อยากอยากอยากได้สิ่งดีๆนะครับใช่